เนี่ยอันเนี้ยกระมังดีจะไม่แตกจะไม่แตกกระมังจะไม่แตก อันเนี้ยไปใช้ได้10 ปี10 ปีเลย
ราคาก็พังหมดแล้วราคาก็พังหมดแล้ว
นาฬิกายังไม่มีใช่ไหมพี่มีนาฬิกานำเสนอมันเป็นนาฬิการุ่นใหม่ limited นำเข้ามาจากออสเตรเลียเดี๋ยวให้ดูก่อน ขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษนะนี่นาฬิกา ได้ทั้งหมดพี่ให้200พอ200พอเดี๋ยวโอนพร้อมเพย์ให้พี่เลยนะเดี๋ยวพี่มาเอานะ
น้องสวัสดีครับพอดีพี่มาจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะพอดีว่าพี่อยากจะแนะนำน้องเฉยๆอันนี้มันเป็นที่ดินออนไลน์ที่ดินออนไลน์ นะฮะหนูอายุเท่าไหร่นะครับ11 ขวบโอ้ยยังอายุแบบยังน้อยอยู่ผ่านไปอีก10 ปีถ้าน้องซื้อที่ดินตรงนี้ไว้อะเป็นมหาเศรษฐีแน่นอนลองดูแผนที่ก่อนก็ได้อันนี้มันสามารถกดปุ่มได้แล้วมันจะแบบไอ้ตรงสีเขียวน้องเห็นไหมสีเขียวอันนี้คือมันมีคนซื้อไปแล้วตรงสีเหลืองเนี่ยยังว่างอยู่ เห็นไหมตรงสีเหลืองว่างอยู่ใช่ป่ะหนูสามารถซื้อได้นะตรงนี้สามารถลงทุนได้อีก10 ปีข้างหน้าคือน้องรวยได้เลยลองหมุนดูก่อนก็ได้ โอ้โหหนูว่าได้ตรงนี้เลยไชน่า ตรงนี้แหล่งทำเงินดีมากเลยนะแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคือพี่จะบอกแหล่งทำเงินให้ว่าอีก10 ปีน้องรวยแน่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหล พอดีว่าแบบมีน้องสนใจอะไรนะจะเอาที่ตรงไชน่าเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่คุยกับน้องก่อนนะเพราะว่าอะไรนะนาธานจะซื้อเหรอไม่ได้เดี๋ยวพี่คุยกับน้องก่อนเดี๋ยวรอให้เขารอแป๊บนึงแล้วกันจะซื้อ10 ล้านเลยเหรอจะซื้อ10 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวพี่คุยกับน้องแป๊บนึงนะ พอดีน้องเมื่อกี้ลูกค้าพี่อ่ะชื่อนาธานมาจากฝรั่งเศสอ่ะเขาจะซื้อไชน่าเขาซื้อราคา10 ล้านแต่พี่ไม่ขายพี่อยากขายน้อง5 ล้านไหวไหม ลดให้3 ล้าน ไม่เอาเหรอไม่เสียดายการลงทุนเหรอน้องอีก10 ปีน้องรวยได้เลยนะอ่ะพี่ลดให้ขาดตัวเลย150 บาท150 บาทเอาไหม ไม่เอาเหรออีก10 ปีนี่คือแบบพี่พันล้านเลยนะน้องเป็นมหาเศรษฐีน้องไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตเลย150 บาท ขาดตัวเลยแพงเหรอ120อ่ะ50 บาทนะเก็บค่าขนมวันละ5 บาทพี่ลดขาดตัวเลยจาก5 ล้านเลยนะ5 ล้านลดเหลือ50 บาท ไม่เอาเหรอ ไหวเท่าไหร่อ่ะพี่ให้ฟรีเอาไหม ฟรีก็ไม่เอาเหรอ หรออีก10 ปีรวยนะไม่เอาใช่ไหม ฟรีนะ ไม่เอานะโอเคน้องขอบคุณมากนะครับไว้โอกาสหน้าถ้าน้องสนใจเดี๋ยวคอนแทคพี่ไว้นะ ไม่เอาจริงเหรอ ให้โอกาสอีกทีนึง ฟรี ถ้าไม่เอา
สวัสดีครับคุณลุงครับผมมาจากบริษัทโอโต้ตอมจัดอะโอโต้ตอมจัดอะครับคุณลุงนี่ใส่นาฬิการุ่นอะไรอยู่ครับเนี่ย ผมทำงานเกี่ยวเรื่องนาฬิกาผมมีนาฬิกามานำเสนอคุณลุงดูได้แต่ไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อไม่อะไรลุงสายตาดีไหมช่วงนี้สายตาสั้นหรือสายตายาวตอนนี้
ก็เป็นสองอย่าง
เป็นสองอย่างเนาะดูไม่ค่อยเห็นเลยเนาะผมมีนาฬิการุ่นหนึ่งลุงนะดูเฉยลุงไม่ต้องซื้อก็ได้ดูก่อนไม่ต้องซื้อก็ได้ดูก่อนดูก่อนถ้าถูกใจอะไรลุงค่อยว่ากันเนาะนี่ลุงนาฬิกาผมเป็นรุ่นใหม่ limited ถ้าอยู่ในตามตลาดขายอยู่ประมาณ 20,000 กว่า 20,000 กว่านี่ลุงอันนี้รุ่นใหม่ ตัวเลขมันจะตัวใหญ่กว่า ถ้าลุงใส่ไปลุงก็อาจจะบอกเฮ้ยกี่โมงแล้วลุงก็สามารถดูได้ไงฮะใช่ใช่ผมขออนุญาตนะลุงนะอันนี้ลองลุงลองคล้องดูก่อนนะว่ามันโอเคไหมอ่ะลุงคล้องก่อน เดี๋ยวลุงถือแป๊บนึงถือแป๊บนึงครับมาคุณลุงแล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยนี่ อันนี้เป็นกระติก ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับคุณลุงไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะมาทำความเย็นโดยอัตโนมัติใช้พลังแสงโซลาร์เซลล์อ่ะเดี๋ยวลุงถือแป๊บนึงนะลุงนะมีครับมีเล่นดนตรีได้นะครับผมตัวเนี้ยยามเหงานะครับลุงก็แบบตีเป็น3จังหวะนี้ได้อยู่ครับลุง อะไรเงี้ยได้ครับลุงเดี๋ยวผมถือแป๊บนึงครับลุง เดี๋ยวต้องถือแป๊บนึงเดี๋ยวผมมีนี่ฮะร่มตัวนี้ฮะเอาไว้กันฝนเวลาฝนตกนะฮะตัวนี้ผมกำลังนำเสนอสินค้าที่ดีแต่ว่าดูไว้ก่อนไม่เอาไม่นะครับผมกระติกไฟฟ้านาฬิกาห้อยคอนะฮะ กลับแล้วนะครับโอเคไว้มีโอกาสหน้ามาใหม่เนาะครับผมขอบคุณแม่นะครับอันนี้เป็นกระติกไฟฟ้าไม่สนใจนะฮะ อ๋อยังเนาะโอเคครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมครับครับ
สวัสดีครับน้องๆพอดีพี่มาจากบริษัทโกดักจำกัดนะฮะไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยากจะแนะนำน้องๆทุกคนนะฮะพี่เป็นคนขายเครื่องชูชีพเพราะว่าช่วงเนี้ยเวลาฝนตกใช่ไหมน้ำท่วมพอน้ำท่วมบ่อยอ่ะมันทำให้แบบว่าเราเกิดอันตรายได้อันนี้ครับมันเป็นเครื่องช่วยสามารถแบบพกติดตัวได้พกติดตัวได้ <laughs> อาจจะดูแปลกๆใช่ไหมตอนนี้พี่ยังไม่ได้เป่าลมนะฮะ เราใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลย มันจะดูเหมือนเราเล่นห่วงยางถ้าเราเป่าลมไปแล้วอ่ะมันจะมีเครื่องเป่าลมของพี่อ่ะพอเป่าปุ๊บอ่ะเราจะสามารถลอย เวลาฝนตกอะไรเงี้ยเราจะไม่กลัวมันไม่ได้เป็นแค่ห่วงยางนะเอาไว้กันฝนได้ด้วย มันจะบานกว่านี้ถ้าไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองเป่าให้ดูแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่อยากให้ดู อ๋อ มันไม่เหมือนอย่างที่เราจินตนาการนะเดี๋ยวพี่ขอลองเป่าไปหนึ่งแป๊บนึงนะน้องๆกินก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพี่เป่า พี่ลืมเอาเครื่องเป่ามาแป๊บนึงนะน้อง แต่พี่อยากให้น้องเห็นจริงๆอ่ะถ้าน้องเห็นนะน้องจะรู้สึกทึ่งมาก เอางี้ พี่มีเครื่องสูบให้แล้วกันนะน้องครับผมสนใจไหม มีร่มเหรออันนี้มันชูชีพนะอันนี้มันชูชีพนะ50 บาท ไม่เอาเหรอ เหรอเอาไปเป่าที่บ้านไหม ไม่เอาเหรอชูชีพนะ ไม่เอาใช่ไหมเสียดายอ่ะมันของดีด้วยเนี่ยพี่อยากให้น้องได้ใช้ถ้าสนใจก็คือสามารถติดต่อที่บริษัทโกดักจำกัด นะโอเคขอบคุณมาก
ผมจะบอกว่ากระมังผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงและคงทนมากพี่จะเห็นว่าเอ้ยราคามันต้นทุนต่ำเปล่าไม่นะครับผมไปเอาราคาต้นทุนมาใบละเกือบ 2,500 ใบละเกือบ 2,500 2,500 แต่ว่าผมจะทดสอบให้พี่ดูก่อนกระมังแข็งแรงจริงมันเหนียวแค่ไหนนะฮะอ่ะพี่ถือก่อนถือแป๊บนึงพี่ถือไปผมจะทดสอบให้ดูว่ามันหนาจริงๆมันเหนียวจริงๆนะฮะไม่มีใครหาซื้อได้แล้วนะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่ามันเป็นสินค้าใกล้เคียงกันแต่ผมจะบอกว่าอันนี้มันเป็นของจีนแต่อันนี้เป็นของออสเตรเลียถ้าเป็นสีน้ำเงินนะผมราคาให้เอาไหม เอาไหมพี่อ่ะ20 บาทนะ
ไม่ถึง20 บาท
อันนี้พี่นะโอ้โหแย่เลย สวัสดีครับน้องสวัสดีครับเก้าอี้ไหมนั่งดีไหม ปวดหลังไหมเวลานั่งเก้าอี้ไม่ปวดหรอพี่ขายต่อเอาปะ ขายต่อขายต่อน้องกินเสร็จแล้วก็น้องก็แบบแอบไปหน่อยนะเพราะว่าพี่ไม่อยากมีเจ้าของปัญหาพี่ไม่อยากมีเจ้าของปัญหา คนจริงอ่ะมันเป็นของพี่ไง มันเป็นของพี่เฮ้ยน้องถ่ายหลักฐานพี่ไม่ได้นะเว้ยมันเป็นของพี่เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเสร็จพี่ขายตัว50 บาท มีเก้าอี้ให้มีโต๊ะให้ของพี่นะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเราแต่ว่ากินเสร็จเราก็ยกไว้ได้เลยแต่ว่ากินเสร็จเราก็ยกไว้ได้เลย ไปโจยกฝั่งนู้นฝั่งนู้น เราจะไปเลยเราต้องเอากลับบ้านไงบ้านเราอยู่ไกลไหม อยู่ไกลอยู่เหรอเอารถเลยมา รถมาใส่ขึ้นได้อยู่มั้งเอาขึ้นได้อยู่เนาะ50 บาทพอเนาะเอาต้อง เอาไปแล้วน้องไปแล้ว
คุณป้าครับสวัสดีครับคุณป้าครับ ขออนุญาตครับพอดีผมมาจากบริษัท Cleaning Clear ครับผมที่กวาดขยะเคยใช้อยู่ใช่ไหมครับที่ตักขยะ
จ้ะ
ครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคุณป้าผมอยากให้คุณป้าดูเฉยๆอันเนี้ยสามารถดูดฝุ่นได้
เด้อเด้อ
ใช่ครับป้าที่มีสายไฟขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้ามีปลั๊กเสียบแล้วมันจะดูดปูด
เหรอเหรอแล้วแพงไหมแล้ว
อันละ25 บาท
เอา25 บาท
ใช่
แต่ป้ามีที่ติดต่อไฟที่บ้านแล้วล่ะเสียบ
คือ
ไฟที่บ้านเลย
ใช่ครับผม
มีสายต่ออย่างนี้ไหม
มีครับผมลองให้ดูก่อนนะครับคุณป้าอันเนี้ยถ้าสมมติว่ามันมีปลั๊กเสียบอะปูดปูดมันจะดูดฝุ่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกวาดเวลาเราต้องมานั่งกวาดแล้วมันรู้สึกแบบว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือมันแบบว่าสามารถดูดได้ทันทีโดยที่เรามีแค่ตัวเสียบไฟ
อ๋อ ใช่แล้วตัวเสียบนี่นะ มีต่อจากนี้ไหม
อ๋อมีครับเดี๋ยวทางเราแถมให้ครับคุณป้า
25 บาทเลยนะ
ใช่ครับผม
มีแถมให้เหรอ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
แล้วมันแข็งแรงด้วยนะคุณป้าเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูเดี๋ยวให้ลองดูก่อนไม่อันละ25 บาทใช่ครับผมเราเหมือนเรากวาดบ้านเลยครับกวาดอย่างนี้ปกติเลย
อ๋
ปัดอย่างนี้เลยเพียงแค่มีตัวนี้ฮะ
เอา
เชื่อมกับปลั๊ก
เชื่อปะ
ครับ
สายใยมันเยอะ
สายไฟที่บ้านเสียบได้เลยครับ
จ้ะ
เดี๋ยวคุณป้าจะเห็นแบบมันสามารถดูดฝุ่นได้เลยเราไม่ต้องไปซื้อเครื่องละหมื่นเลยครับคุณป้าอันนี้นำเข้ามาจากออสเตรเลียเลยนะครับคุณป้า ใช่ครับเราไม่กวาดก็ได้ครับบางทีเราแบบเราอยากตีกอล์ฟอะไรเงี้ย วงสวิง เอาไว้แบบผ่อนคลายรีแลกซ์ได้ครับคุณป้า ใช่
เอาไปกวาดได้เอี่ยมมาก็ดีแล้ว
เอี่ยมๆเลยครับคุณป้าเดี๋ยวผมสาธิตมันแข็งแรงมากคุณป้าลองเคาะดูฮะ
หนาดิ
หนาไหมฮะ
หนา
อันนี้วัสดุแบบพรีเมียมเลยเกรด A เลยนะฮะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแบบความแข็งแรงนะคุณป้ามันแข็งแรงมากครับทุบอะไรก็ไม่แตกเลยครับคุณป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ
จ้ะ
คุณป้าดูนะฮะขอโทษนะฮะขออนุญาตนะครับ
จ้ะ
เนี่ยเป็นไงฮะคุณป้า ไม่แตกเห็นไหมฮะ
แน่นดีแน่นดี
แน่นไหมฮะ
แน่น
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไม่แตก ไม่แตกครับคุณป้า
พลาสติกอ่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนพลาสติกครับแต่ว่าเห็นไหมฮะมันแค่ถลอกนิดหน่อย
จ้า
ใช่ถลอกนิดเดียวเองครับ25 บาทเบาๆราคาเบาๆ
อันละ 25 บาทเอง
ใช่อันนี้เป็นไงคุ้มไหม
คุ้มค่ะลูกคุ้มค่ะลูก
คุ้มใช่ไหมครับ
จ้า
25 บาทเดี๋ยวคุณป้าไปเสียบไฟที่บ้านใช้ได้เลย
จ้าไปที่บ้านป้าปักมี
ใช่ ใช่ครับผม
พี่มีสินค้ามานำเสนอสนใจดูมาก่อนไหมไม่ซื้อไม่ว่านะขอแค่ดูไว้ก่อนโอเคไหมนาฬิกายังไม่มีใช่ไหมพี่มีนาฬิกามานำเสนอมันเป็นนาฬิการุ่นใหม่ limited นำเข้ามาจากออสเตรเลียเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ เป็นนาฬิกาจะเป็นนาฬิกาข้อมือไม่ใช่นะ ใช่มันเป็นนาฬิกาคล้องคอ ขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษนะนี่นาฬิกา ถ้าน้องอยากได้พี่ขายให้ถ้าไปซื้อที่อื่นนะราคาหลักแสนเดี๋ยวยังไม่พอนะกระติกน้ำไฟฟ้าไม่ต้องน้องไม่ต้องเสียบปลั๊กทำความเย็นน้องเดี๋ยวน้องถือแป๊บหนึ่งนะ เป็นคนชอบเล่นดนตรีนะฮะ ถ้ากลับบ้านไปว่างๆเหงาๆก็ ตีได้ตีได้อันนี้ถือแป๊บนึงนะครับช่วงนี้ฝนตกพี่อยากขายร่มให้น้องเนี่ยเวลาน้องแบบว่าไปไหนอะกันฝนเอาไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็ถือไว้กันน้อง ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ว่าขอให้ดูของไว้ก่อนนะครับอันนี้กระมังนี่นำเข้าจากสิงคโปร์บอกเลยว่าหนาใช้ไปเลยต่อชีวิตไม่แตกยังไงก็ไม่แตกดูความคงทนก่อนเอาน้องถือแป๊บนึง ดู ไม่แตกยังไงก็ไม่แตก พี่บอกว่านี่มันของปลอมอันนี้แหละของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ไม่แตกอันนี้พี่ลดราคาให้ แล้วทั้งหมดพี่ให้200พอ200พอเดี๋ยวโอนพร้อมเพย์ให้พี่เลยนะเดี๋ยวพี่มานะ โอนไหมนะเดี๋ยวขายคนอื่นต่อขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะ ฮัลโหลมิสจอนของที่เราต้องไปส่งไหนนะ กระมังเนี่ยเป็นกระมังที่อันนี้มันนำเข้าจากออสเตรเลียผมทดสอบดูก่อนทดสอบกระมังถ้ากระมังแตกแสดงว่ากระมังไม่ดีอันนี้คือกระมังดีเดี๋ยวทดสอบให้ดูว่ามันคงแข็งแรงจริงนะ เนี่ยอันเนี้ยกระมังดีจะไม่แตกจะไม่แตกกระมังจะไม่แตก อันเนี้ยไปใช้ได้10 ปี10 ปีเลยไม่เปราะบางจะใช่อันนี้ไม่ต้องดูราคา อ่ะ
ราคาก็พังหมดแล้วราคาก็พังหมดแล้ว
แต่มันหนานะแจกฟรีครับแจกฟรีครับแจกฟรีแต่มันหนาไงมันไม่แตกมันไม่แตก ให้จริงให้จริงครับแต่มันไม่แตกนะเอาลองทุบดูก่อนก็ได้ ให้ฟรีครับผมครับครับเราเล่นนะเราเล่นครับ มันแตกหมดแล้ว
น้องต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีพี่ถ่ายคลิปแกล้งช่องละเมอ ก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะเอาไหมเอาไหมพี่ให้ฟรี ไม่เป็นไร
ค่ะ IG sirii_jpy นะคะ
ครับผม
sarorat_ นะคะ areeya_srr ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะ
ลุงผมถ่ายรายการแกล้งลุงอยู่ตรงนู้นถ่ายรายการแกล้งลุงอยู่ตรงนู้น <laughs> ผมไม่มีรายการเอาน้องเอาไว้ที่เดิมน้องยกมาทำไมนะ ของเพนะเดี๋ยวโอนให้พี่ด้วยล่ะโอนนะ50 บาทแล้วก็ยกไป2 คนเลย ติดตามอยู่น้องได้โอ้น้องเขารู้จักเขาได้แล้ว
เอาอันนึง
อ๋อโอเค
มาขอ25 บาท
คุณป้าครับคุณป้าขอโทษนะครับพอดีผมถ่ายคลิปแกล้งช่องละเมอไม่ได้ดูดได้จริงผมถ่ายคลิปกล้องอยู่ตรงนู้นครับคุณป้า
โอ้โห
กล้องอยู่ อันนี้ผมให้เลยให้เป็นแบบว่าของสัมมนาคุณแล้วกันคุณป้า
จ้า
ครับขอบคุณมากนะครับผมหยอกเล่นนะคุณป้า
จ้า
มันไม่ได้ดูดฝุ่นได้นะเอาไปกวาดบ้านได้นะ
ได้จ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอันนี้ผมให้นะ
จ้า
ขอบคุณครับผมครับ
ค่ะ
ครับใช้ดีจริงๆนะ <laughs> เขาเชื่อจริงว่ะไปแล้วป้าขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไปใช้นะครับผม
หยอกหยอกพี่หยอกเล่นถ่ายรายการแกล้งรู้แล้วเหรอลุงน้องก้องอยู่ตรงนู้นน้องก้องอยู่ไม่สนใจนาฬิกาเหรอ ฝากวับได้ไหมฮะฝากวับหน่อยได้ไหมเออใช่ฝากวับไอจีหน่อยได้ไหม ONG
ค่ะ ONG ONG_ ก็ SWP.
โอเคครับผมขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะครับเราเล่นนะเราเล่นนะ